สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการยืนยันตัวตน G Wallet นะครับเพื่อรับเงิน 7,000 บาทในโครงการเราชนะนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการยืนยันตัวตนกันนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งทาง Facebook โฆษกรัฐบาลนะครับผมก็ได้ทำสไลด์ขึ้นมานะครับผมซึ่งเกี่ยวกับขั้นตอนที่ประชาชนต้องทำนะครับผมเพื่อรับสิทธิ์โครงการเราชนะนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยนะครับเรามาดูไทม์ไลน์ในส่วนของฝั่งประชาชนกันนะครับผมในวันที่ 29 มกราคมนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกนะครับผมซึ่งกลุ่ม 3 นะครับจะต้องทำการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับ ถัดมาวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับผม กลุ่ม 1 นะครับเงินจะเข้าบัตรคนจนอัตโนมัตินะครับผม ส่วนกลุ่มที่ 2 นะครับผมจะต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ภายในเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับ ถัดมาวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับผมกลุ่ม 3 ต้องเข้าไปทยอยตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์นะครับ ต่อมานะครับผมวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับผมทางเว็บไซต์เราชนะนะครับจะทำการปิดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับผมคนที่อยู่ในกลุ่มที่ 2 แล้วก็กลุ่มที่ 3 นะครับผม จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านเป๋าตังได้นั่นเองนะครับผมสำหรับนะครับการแบ่งกลุ่มทั้ง 3 กลุ่มมีดังนี้นะครับผมกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับที่ยืนยันเปิด G Wallet ภายในวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานะครับ กลุ่มที่ 3 นะครับก็คือกลุ่มของประชาชนทั่วไปนะครับผมที่จะต้องทำการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับเราชนะนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมว่าวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังในโครงการเราชนะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปเลยคือหน้าตาของแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับผมสีฟ้าๆแบบนี้นะกดเข้าไปเลยครับ
ตรงนี้เลยนะครับ
บึบ กดเข้ามาแล้วนะครับผมเราจะต้องทำการล็อกอินนะครับเข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะครับ เมื่อเราล็อกอินไปเสร็จปุ๊บนะครับผมให้เข้าไปที่แท็บเมนูตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่า G Wallet นะครับที่อยู่ด้านซ้ายด้านบนนี้นะกดเข้าไปเลยครับ บึบ นะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาที่หน้า G Wallet แล้วนะครับผมเราก็จะมาเจอกับแท็บเมนูที่เขียนว่าเราชนะนั่นเองนะครับสีฟ้าๆแบบนี้นะครับผมนี่รูปหัวใจแบบนี้ด้วยนะครับผมเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับที่แท็บเมนูสีฟ้าตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยครับปุ้มก็จะมาเจอกับหน้าตาตัวนี้นะครับก็จะเขียนไว้ว่าข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับซึ่งเราจะต้องอ่านนะครับเราก็ต้องกด ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการตรงนี้นะเราก็กดติ๊กไปเลยนะครับที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับขาวๆตรงนี้นะกดเข้าไปเสร็จปุ๊บกดตกลงนะครับ มันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่ง มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม ซึ่งให้เราระบุจังหวัดที่พักอาศัยอยู่ในณปัจจุบันนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาเลือกจังหวัดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีจังหวัดให้เราเลือก เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ในนี้ ถัดมานะครับ เราก็ต้องมากดยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันนะครับ เราก็กดยืนยันไปนะครับ เมื่อเรากดยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ระบบก็จะเด้งมาที่หน้าหลักของโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งจะเป็นไอคอนสีฟ้าๆแบบนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะเริ่มใช้สิทธิ์โครงการได้เลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการยืนยันตัวตนนะครับใน G Wallet เพื่อรับเงิน 7,000 บาทในโครงการเราชนะนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อแนะนำหรือมีข้อสงสัยฝากพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่อ่านแล้วก็จะไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วยตัวผมเองนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ฝากชมคลิปอื่นๆภายในช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ